เรายังได้เห็นนะคะมายืนรอชูป้ายค่ะหลักยุติธรรมทำผิดโกงจำนำข้าวก็เท่ากับติดคุกนะคะนี่เป็นประชาชนส่วนหนึ่งที่มายืนรอขบวนของทางคุณสุเทพที่จะเคลื่อนขบวนผ่านมานะคะ ค่ะ ตลอดที่เดินผ่านเราก็จะได้ยินเสียงนะคะ
ครับ กล้องใหญ่หนึ่งสอง ครับผม
เดินค่ะเดินค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้ทางคุณแซมดินเลิศบุตรนะคะก็ได้เข้ามาร่วมขบวนกับทางคุณสุเทพแล้วค่ะสังเกตว่าวันนี้คุณลุงแซมดินยังคงต้องใส่รองเท้านะคะเพราะว่าเท้ายังเจ็บอยู่ ก็ด้วยอากาศพื้น ถนนที่ร้อนนะคะตอนนี้คุณลุงแซมดินต้องเปลี่ยนยุทธวิธีเพื่อที่จะถนอมเท้าตัวเองหน่อยนะคะเพราะว่าเท้าเนี่ยเดินเท้าเปล่ามาเป็นเวลาหกเดือนก็ทำให้เท้าบาดเจ็บเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่อยู่กันที่ซอยเพชรเกษมยี่สิบห้านะคะก็ยังคงเป็นการเคลื่อนขบวนไปอย่างช้าๆค่ะเพราะยังมีประชาชนข้างทางนะคะมารอ ที่จะ มอบเงินบริจาคแล้วก็ทักทายคุณสุเทพนะคะ ค่ะตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศการเดินไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ยังคงมีการหยุดทักทาย ก็ยังคงมีป้ายนะคะที่เขียนว่าพบกันร่วมลุงกำนันวันเป่านกหวีดใหญ่นะคะซึ่งก็จะเป็นการนัดหมายครั้งหนึ่ง ของทาง
ครับมองกล้องครับมองกล้องครับ
ค่ะเราจะค่อยๆขยับไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่ายังคงมีประชาชนเป็นจำนวนมากเลยค่ะที่มายืนรออยู่ ข้างทางนะคะ ขอบคุณค่ะ เดินแต่เดินเกะกะเกะ ค่ะเราอยู่กับคุณเอกนัทพร้อมพันธ์ค่ะโฆษกกปปสกปปสไม่เคยมาเดินเส้นทางนี้
ใช่ครับ
วันนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
บรรยากาศก็ดีเหมือนทุกวันอบอุ่นเหมือนทุกวันและประชาชนก็ออกมาต้อนรับอย่าง โอ้โหล้นหลามเหมือนเดิมแต่ว่าเส้นนี้เนี่ยคือปกติที่เรามาเดินฝั่งธนเราจะเดิน ไปใกล้ๆเมืองนะครับวันนี้ก็ออกมาชานเมืองหน่อยวันนี้เราก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ใต้ บี ที เอส บางหว่าใช้เดินบนถนนเพชรเกษมเนี่ยแหละครับเส้นทางประมาณห้ากิโลกว่าๆจนไปถึงเดอะมอลล์บางแคนะครับซึ่งอีกสัก เลยจากถัดจากเดอะมอลล์บางแคไปจริงเลยไปอีกนิดนึงนี่ก็จะเข้าเขตนครปฐมสมุทรสาครแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็ออกมาชานเมืองหน่อยหลายคนก็พยายามท้าบอกว่าทำไมกปปสเลือกแต่เดินในพื้นที่ชั้นในวันนี้แหละครับเป็นวันแรกที่เราออกมาเดินพื้นที่ชั้นนอกแต่ว่าสองเส้นทางเนี่ยตลอดเส้นทางมันก็อาจจะมีการก่อสร้างมีอะไรหน่อยแต่ไม่มีปัญหาครับประชาชนทุกคนก็ออกมารอต้อนรับอย่างอบอุ่นเหมือนเดิมทุกครั้งวันนี้จะร้อนมาก
เห็นพยากรณ์อากาศบอกว่า สี่สิบเอ็ด องศา แต่ว่าประชาชนเนืองแน่นเลยข้างทาง
ไม่มีปัญหาเลยครับสบายอยู่แล้วครับน่าจะร้อนกว่านี้ แค่นี้ก็ยังร้อนไม่พอ <laughs>
วันนี้มีการเคลื่อนขบวนจากตรงนี้ไปเมื่อกลับถึงสวนลุมก็ยังคงมีกิจกรรมใหญ่วันนี้ที่จะจัด
ใช่ครับวันนี้เราจัดกิจกรรมหนึ่งร้อยแปดสิบวันหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับซึ่งเป็นการฉลองการเคลื่อนไหวครบรอบหนึ่งร้อยแปดสิบวันก็คือครึ่งปีของมวลมหาประชาชนเริ่มต้นตั้งแต่สามเสนจนไปที่ราชดำเนินไปที่กระทรวงการคลังไปที่ศูนย์ราชการนะครับกลับไปที่ราชดำเนินแล้วก็ชัตดาวน์กรุงเทพจนกระทั่งมาถึงสวนลุมพินีวันนี้เราจะมีกิจกรรมเริ่มต้นตั้งแต่มีนิทรรศการนะครับภาพถ่ายทั้งหมดเป็นการระลึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการต่อสู้ของมวลมหาประชาชนตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้และกิจกรรมบนเวทีก็เช่นเดียวกันครับจะเป็นการระลึกถึง ความสำเร็จนะครับการพัฒนาการของการเคลื่อนไหวของเราตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายและทำไมการเคลื่อนไหวของเราหนึ่งร้อยแปดสิบวันได้พลิกโฉมประเทศไทยหนึ่งร้อยแปดสิบองศาจากการที่เราเดิมทีเกือบจะเดินหน้าไปสู่หายนะไปสู่ความพังพินาศกลับพลิกโฉมมานะครับเดินหน้าไปสู่อนาคตที่สดใสแล้วก็เป็นการต่อสู้ของคนดีที่มีคุณธรรมเพราะฉะนั้นกิจกรรมวันนี้ตั้งแต่ประมาณห้าโมงเย็นเป็นต้นไปเนี่ยจะเข้มข้นแน่นอนเท่าที่ผมทราบผู้ใหญ่สาธิตได้เชิญวิทยากรที่เคยขึ้นเวทีหลักๆหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เสรีวงษ์มนทาอาจารย์จักร อาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมลนะครับหลายคนได้ขึ้นมาบนเวทีแล้วก็แน่นอนครับการปราศัยของลุงกำนันวันนี้ก็จะมีความเป็นพิเศษมากกว่าหลายๆวันที่ผ่านมาก็ขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนได้ติดตาม
เห็นว่าไฮไลท์มีตอนเที่ยงคืนด้วย
<laughs> ก็จะเป็นคงคิดว่าคงเป็นเขาดาวนะครับเพราะว่าจริงๆครบรอบหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยคือวันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบแปดแต่ว่าเราต้องการจะจัดกิจกรรม ตอนช่วงเย็นก่อนที่จะถึงวันครบรอบหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับซึ่งถือว่าเป็นการต่อสู้ที่ ยาวนานมากนะครับคือพูดหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยหรือหกเดือนก็อาจจะน้อยแต่บอกว่าต่อสู้กันมาครึ่งปีเนี่ยมีทั้งถ้าเกิดเดินคำนวณเส้นทางระยะการเดินทั้งหมดกำนันเคยบอกว่าป่านชนี้เนี่ยเดินไปถึงสุราษฎร์แล้วมั้งครับ เพราะว่าวัดดูเนี่ยเดินหลายร้อยกิโลครับ แล้วแกก็ยังไม่ยอมเหนื่อยก็จะเดินต่อไปนะครับเราการต่อสู้ของเราตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยก็จะเข้มข้นมากยิ่งขึ้นไม่ปล่อยเวลาให้ว่างเปล่าวันหยุดวันวันทำการราชการก็จะออกไปเยี่ยมพี่น้องพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับวัน วันเสาร์อาทิตย์วันหยุดเนี่ยเราก็ออกมาเดินเยี่ยมเยียนชักชวนพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ต่างๆใกล้เคียงให้ออกมาต่อสู้เมื่อถึงเวลาสำคัญที่กำนันได้ประกาศไว้ว่าจะมีการเคลื่อนไหวใหญ่ในครั้งต่อไปแล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับบรรยากาศ ตลอดระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่กำนันได้ประกาศแนวทางว่าเราจะมีการเคลื่อนไหวใหญ่การตอบรับก็เป็นไปด้วยความคึกคืนประชาชนทุกคนก็เห็นว่ามีกำลังใจดีโดยเฉพาะวันนี้ผมยังไม่เห็นนะครับคุณลูกหมีไม่รู้อยู่ไหน
<laughs> อยู่ขนาดนี้
<laughs>
เชิญชวนกันขนาดนี้คืนนี้สวนลุมจะมีที่พอที่จะมีประชาชนไปจุได้แค่ไหนอะคะ
โอ้สวนลุมพินีเราเนี่ยจริงๆจุได้เยอะนะครับแล้วเชื่อไหมครับว่าทุกวันปกติเราก็จะเห็นมีประชาชนกลุ่มหนึ่งมาอยู่หน้าเวทีแต่ยังมีอีกหลายคนนะครับที่จริงๆมาอยู่ที่สวนลุมเนี่ยไม่ออกมาหน้าเวทีแต่ไปฟังอยู่นะครับตามพื้นที่ต่างๆเพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างจะกว้างนะครับหลายคนก็ฟังไปด้วยกินข้าวไปด้วยต้ม แกงไปด้วยทำหลายๆอย่างไปด้วยกันก็บรรยากาศมี มีพื้นที่เนี่ยพอแน่นอนครับเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องประชาชนต้องการมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการระลึกถึงการต่อสู้ของมวลมหาประชาชนเนี่ยซึ่งวันนี้ก็เป็นวันสำคัญเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมพิเศษพิเศษมากมายเนี่ยก็ขอเชิญชวนทุกคนมาร่วมกับเรา
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศการ เดินของทางคุณสุเทพกันต่อนะคะตอนนี้เราอยู่กันที่บริเวณหน้าวัดอ่างแก้วนะคะก็จะยังเป็นบริจาคของเอ่อการบรรยากาศของประชาชนค่ะที่ยังมาอยู่ข้างทางเพื่อที่จะ บริจาคแล้วก็ได้ใกล้ชิดกับทางคุณสุเทพแล้วก็แกนนำคนอื่นๆนะคะการเคลื่อนขบวนยังคงเป็นไปอย่างช้าๆค่ะเพราะว่ามีประชาชนมารออยู่ข้างทางเยอะทีเดียวนะคะ ค่ะคุณถาวรนะคะอยู่ด้านบน ไปโบกมืออยู่บนสะพานลอยด้านบนค่ะ
คุณถาวรไปเป็นประชาชน เป็นมวลมหาค่ะ
ก็ยังเห็นว่ายืนโบกไม้โบกมือนะคะอยู่บนสะพานลอยร่วมกับประชาชนอยู่ข้างบนค่ะ
ค่ะ
ก็ทำตัวกลมกลืน
ใช่วันนี้ร้อนมากเลยนะเดินออกมาแป๊บเดียวนี่เหงื่อโซมเลยค่ะ คือมันอบอ้าวมากแล้วแดดคือเมื่อวานเนี่ยออกมาอบอ้าวแต่ยังไม่มีแดดตอนสิบโมงวันนี้มาพร้อมกันแดดและความอบอ้าวมาพร้อมกันเลยค่ะเราก็เลยต้องแบบว่าโดนรีดน้ำนี่ออกกันแบบ ใช่ค่ะใช่ใช่ข้างในนี่เปียกหมดเลยนะวันนี้เลือกใส่เสื้อกปปสเพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อเช้าเนี่ยเมื่อวานมีคนมีคนใส่ใช้ใส่เสื้อชัยชนะมาเยอะมากแต่ว่าใส่ไม่ไหวค่ะเพราะว่าสีมันแบบ สีชมพูแปลนคือเราเลือกเองแหละเขียวแปลนคือสะท้อนแสงแปลนไปวันนี้เลยเลือกใส่สีแบบ โอ้เพราะว่ามันจะได้แบบไม่อมแดดนะค่ะนะแล้วก็เป็นเสื้อกปปส นะแล้วก็ผ้าผ้าทหาร ทหารจะได้ไม่โกรธเรา เห็นว่าช่วงนี้ทหารโกรธเราเราก็เลยใส่เสื้อทหารเออคลุมผ้าทหารหน่อยดาวรักทหารไทยค่ะนะ น้องน่ารัก
ก็เป็นบรรยากาศของเด็กๆนะคะที่มายืนรอคุณสุเทพค่ะก็ขอเข้ามากอดกันเลยนะคะ
ในท่ามกลางภาวะการเดินขบวนรณรงค์ เพื่อเรียกร้องให้พี่น้องประชาชนออกมาสมทบกับมวลมหาประชาชนมากขึ้นในวันเผด็จศึกซึ่งกำลังจะกำหนดขึ้นมาอีกกี่วันข้างหน้านี้นะคะวันนี้เป็นการรณรงค์วันอาทิตย์ค่ะ หลังจากตลอดทั้งสัปดาห์ไปรัฐวิสาหกิจมา และเมื่อวานเดินวันเสาร์ ที่บนฝั่งอิสรภาพวงเวียนใหญ่วันนี้เดินที่บางหว้าบางแคเป็นเส้นที่เราไม่เคยมาเดินนะคะแล้วก็เส้นนี้เนี่ยจะเรียบ เส้นทางรถไฟสายสีน้ำเงิน ตลอดทาง นะคะแล้วก็ จะเห็นว่าข้างบนเนี่ยจะกำลังก่อสร้างเส้นทางรถไฟฟ้าค่ะ เป็นการเดินขบวน เป็นการเดินวันนี้เนี่ยที่ค่อนข้างจะร้อนระอุแออัดยัดเยียด แล้วก็มีมวลชน มายืนรอตั้งแต่เช้า มีมวลชนจากสวนลุมพินี มาประมาณพันคนนะคะ แถวนี้เนี่ยจะจะทำจะทำป้ายกันมาเองเสียเป็นส่วนใหญ่ค่ะเดี๋ยวนี้ฮิตป้ายมากใช่เลยออกมาร่วมชุมนุมแน่นอนร่วมลุงกำนันวันนกหวีดใหญ่ คือป้ายป้ายป้าย วันเป่านกหวีดใหญ่ให้รัฐบาลปูออกไป เดี๋ยวนี้จะทำป้ายกันออกมาอย่างนี้เยอะเป็นที่นิยมนะคะ โอ้โห อาจารย์ถาวรเห็นเขาดีใจค่ะเสื้อยืด Rice is Life เสื้อยืดที่ช่วยชาวนาค่ะ วัน ของเดิมของตัวเองยังถ่ายไม่เป็นเลย หยิบของคนอื่นมาถ่ายเดี๋ยวก็พังเดี๋ยวก็พัง
แกบอกเขาทำงาน
อ่า ในป้ายคลี่ป้ายสิป้ายนี่มะ ป้ายกระดาษ เอ สี่ นี่เดี๋ยวนี้ฮิตมากค่ะเป็นที่นิยมมากวันนี้เนี่ยพยากรณ์อากาศค่ะบอกว่าวันนี้จะเป็นวันที่อากาศร้อนที่สุด พระอาทิตย์จะตรงหัวอุณหภูมินั้นจะประมาณสี่สิบองศาการเดินวันนี้เนี่ยประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลแต่ว่าเป็นการเดินท่ามกลางอากาศที่ร้อนระอุมากเริ่มตั้งแต่ตอนเริ่มต้นก็ระอุแล้วมวลชนจากสวนลุมมาพันคนเนี่ยฟิตมากค่ะแซมดินคือถามนะคะเมื่อเช้าเนี่ยไปไปรวมตัวเรารวมตัวกันที่พระบรมราชานุสาวรีย์ก่อนถามว่าพี่เหนื่อยไหมไม่เราไม่เหนื่อยถ้าเราเหนื่อยเราจะมาถึงที่นี่เหรอเริ่มต้นแค่คิดว่าเราจากภาคใต้มาถึงที่นี่ คือถ้าคนเหนื่อยเนี่ยคิดแค่คิดก็ไม่มาแล้ว